เรามาที่เรื่องของโควิด -19 กันหน่อยดีกว่า เรียกว่าเป็นสิ่งที่อยู่กับเรามายาวนานมาก ๆ เลยนะคะ รวมไปถึงข่าวเมื่อวานนี้ค่ะ ซึ่งเป็นข่าวใหญ่นะคะ เพราะว่าประเทศอิสราเอลก็ได้มีการประกาศห้ามชาวต่างชาติทั้งหมดเข้าประเทศค่ะ เพื่อเป็นการควบคุมการแพร่กระจายของโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ นั่นก็คือโอไมครอนค่ะ ซึ่งตรวจพบครั้งแรกนะคะในแอฟริกาใต้ และอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่น่ากังวลมากๆทำให้ต้องมีมาตรการในการปิดประเทศ
ใช่ครับ หลากหลายประเทศเริ่มมีการปิดประเทศแล้วนะครับ เพื่อป้องกันเชื้อนะฮะของโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่โอไมครอนนะครับ และอย่างที่เรารู้กันครับว่าประเทศอิสราเอลนะครับเป็นเจ้าภาพครับในการจัดประกวดครับ Miss Universe 2021 นะครับทำให้หลายคนเนี่ยเป็นห่วงว่าการประกวดครั้งนี้จะดำเนินต่อไปได้หรือไม่ หรือจะเป็นการยกเลิกไปเลยอ้าวแล้วสาวงามล่ะครับและทีมงานที่แต่ละประเทศเนี่ยตอนนี้เดินทางไปถึงอิสราเอลแล้วจะยังไงต่อ เพราะอย่างตัวแทนของคนไทย อย่างน้องแอนชิลีเนี่ยนะฮะก็เดินทางไปถึงประเทศอิสราเอลเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยจะได้ประกวดไหมล่ะงานเนี้ย
ใช่ หลายคนก็ลุ้นกันนะคะ
โอ้
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ค่ะ พี่ปุ้ยปิยพร ผู้จัดการประกวด Miss Universe Thailand นะคะ ก็ออกมาชี้แจงค่ะ ว่าการจัด Miss Universe 2021 ยังมีเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นแฟนๆ ไม่ต้องเป็นห่วง เพียงแต่ว่าจะต้องอยู่ใต้มาตรการที่ควบคุมแบบเข้มงวดของประเทศอิสราเอลค่ะ ว่าถ้าหากว่ามีการจัดงานในอาคารที่มีผู้เข้าร่วมมากกว่า 50 คน จะต้องแสดงผลตรวจเชื้อแบบ PCR นะคะ ระบุว่าปลอดเชื้อภายใน 72 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็ยังยืนยันนะครับว่าการประกวด Miss Universe 2021 ครับยังคงมีเหมือนเดิมนะครับ แฟนนางงามครับจะได้เห็นนะฮะน้องแอนชิลีนะครับขึ้นไปประชันความงามบนเวทีโลกอย่างแน่นอน แต่ทีมงานบางคนที่กำลังมีกำหนดการนะครับว่าจะเดินทางไปสมทบที่ประเทศอิสราเอลเพื่อเป็นกองหนุนให้กับแอนชิลีในวันที่
ค่ะ
5 ธันวาคมนี้เนี่ยอาจจะต้องมีการตรวจแบบเข้มงวดมากๆนะฮะในการขอเข้าประเทศอิสราเอลครับยังไงแฟนๆของแอนชิลีทั่วทั้งประเทศไทยก็ร่วมส่งแรงใจแรงเชียร์นะครับให้น้องแอนชิลีคว้ามง 3 ให้กับคนไทยทั้งประเทศได้สำเร็จนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ยังไงก็มีความคืบหน้าในเรื่องของการประกวด เดี๋ยวจะนำมาอัปเดตนะคะ ติดตามได้ที่วันบันเทิงของเราเนี่ยแหละค่ะ